Be strong.
วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ดำเนินโครงการอบรมประชุมชี้แจง การจัดทำระบบมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สาย ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยมีพนักงานและลูกจ้างเข้ารับการอบรมดังกล่าวจำนวน ห้าสิบ คนค่ะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายประถมพงษ์ตากองแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ และทำความสะอาดสิ่งสาธารณประโยชน์ ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยอาสาสมัครแรงงานร่วมใจ อาสาพัฒนาบ้านเกิด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดเชียงราย ณ วัดทรายขาว หมู่ที่ ห้า ตำบลทรายขาว อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายค่ะ